เอาพี่หนุ่มไปไหนแล้วอ่ะ
ว่ายน้ำว่ายน้ำ เอาว่ายน้ำมาว่ายน้ำว่ายน้ำ ว่ายน้ำ รูปไปถ่ายรูปไป เขาเรียกว่าอะไรนะสาวน้อยเล่นน้ำอ่ะ
ไม่ใช่
ฮะสามสองนิ้วดิ นี่ เป็นไง ขึ้นมไหนแล้วปีนี้
มหนึ่ง
มหนึ่งหรือมสาม
มสามก็ได้
ว่ายน้ำไหมว่ายน้ำ
สวัสดีครับพบกับหนุ่มพาสัญจรนะครับ วันนี้หนุ่มพาสัญจรจะพาเพื่อนๆทุกคนไปเที่ยวที่
คนไม่ค่อยเยอะ
ร่มไผ่ไทรย้อยนะครับ จังหวัดระยองนะครับ
ตอนนั้นน่ะเต็มลานเลย
วันนี้ก็พา แม่พาน้อง พาแฟนนะครับครอบครัวแฟนนะครับไปเที่ยวกันนะครับที่ร่มไผ่ไทรย้อยนะครับ เดินทางจากชลบุรีนะครับมาถึงที่นี่ก็ประมาณ เจ็ดสิบเก้ากิโลเมตรนะครับ
อืม
ก็ระยะทางก็ไกลพอสมควรนะครับ
คนไม่เยอะว่ะ
บรรยากาศก็ ร่มรื่นดีครับ
แล้ว
มีป่ามีสวน เยอะแยะมากมายนะครับ หลังจากนั้นจอดรถเสร็จพวกผมและ แฟนแล้วก็ น้องๆก็พากันเดินเข้ามาใน ร่มไผ่ไทรย้อยนะครับก็จะมี ขายอาหารการกินขายน้ำขายเครื่องดื่มนะครับบรรยากาศ ก็จะมี ร้านค้าเยอะแยะมากมายนะครับขายไก่ย่างส้มตำ มีเด็กๆมี ชาวบ้านนะครับนักท่องเที่ยวก็พากัน แห่ไหลเข้ามาเที่ยวกันนะครับณที่แห่งนี้นะครับลำธารน้ำใส ร่มไผ่ไทรย้อยนะครับ บรรยากาศก็ดีครับ มีนักท่องเที่ยวมีอาหารการกินกับข้าวหลายอย่างหลากหลายมากมายนะครับพ่อค้าแม่ค้าก็นำมาขายกันนะครับเพื่อให้นักท่องเที่ยวได้ ชมชิมกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทางเข้านะครับ มีต้นไผ่ หลายกอเลยนะครับ
ฝั่งนี้ก่อนนะ
บรรยากาศก็จะดีนะครับ เป็นป่าเป็นแม่น้ำลำธารนะครับ จะมีห่วงยางให้เช่าด้วยนะครับ
รูปไหมถ่ายรูปไหม
แล้วแต่ขนาด อันนี้ก็เป็นครอบครัวแฟนนะครับมีแม่มีน้องนะครับพากันมาเที่ยวกัน
และนี่คือบรรยากาศที่ร่มไผ่ไทรย้อยนะครับ อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง บรรยากาศก็จะร่มรื่นนะครับมี เด็กๆก็จะพากันเล่นน้ำสนุกสนานกันนะครับ เด็กน้อยครับเล่นน้ำ ดูครับดูคนเล่นน้ำ เขาเรียกว่าอะไรนะสาวน้อยเล่นน้ำอ่ะ
ไม่ใช่
นะสาวน้อยเล่นน้ำ
ไม่ใช่
ใช่ว่า สาวน้อยเล่นน้ำ โอ้ครับ บอล อันนี้ทำอะไรเนี่ย
ลอยตัวอยู่ โอ้
นี่ทำอะไร อันดา
อ่า
อันดาว่ายน้ำดิว่ายน้ำดิเออว่ายน้ำว่ายน้ำ ว่ายน้ำว่ายน้ำ โอ้ว่ายเหมือนจระเข้เลย นู่นว่ายไปทางนู้นนู่นว่ายนู้นว่ายไปนู้นน่ะ ไปดิไปดิ ว่ายไม่ไหวแล้ว ไปสักไกลเลย
สำหรับวันนี้ก็เล่นน้ำกันสนุกมากเลยนะครับ เด็กๆส่วนมากจะเป็นเด็กเด็กที่ปิดเทอมกันนะครับผู้ปกครองก็จะพากันมาเล่นน้ำที่ ร่มไผ่ไทรย้อยนะครับ อากาศ
ไป
ค่อนข้างจะร้อนนะครับก็พากันพาลูกพาหลานมาเที่ยวมาเล่นน้ำกันนะครับเพื่อ
เจอแต่หินนะ
หินสวยอ่ะ
คลายร้อนนะครับ
หินโคตรสวย ไม่ใช่ของคุณ
เซลฟี่ เฮ้ย
เออระวังตรงเนี้ย
อ๋อกล่องยางไงกล่องยาง
เจาะอยู่
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
สดชื่นเลย
เชื่อเหรอเป็นไงเป็นไง ฮะ
ก็ดี
ก็ดีนี่เป็นไง เป็นไง
สบายเย็น
เย็น ร่มไผ่ไทรย้อยนะครับ เอาว่ายน้ำมาว่ายน้ำว่ายน้ำ ว่ายน้ำ จมน้ำจมน้ำ ก็เหมือน ลอยมาดิลอยมาดิ ยิงยิงลอยมาดิลอยมาดิ ลอยมาดิ ลอยมาดิ
เอาพี่หนุ่มไปไหนแล้วอ่ะ
ว่ายน้ำว่ายน้ำ
แม่จะหนี
เซลฟี่เซลฟี่ ถ่ายวิดีโอ
โว้
เฮ้ย ดึงไปเลย ว่ายได้ว่ายได้ ดูสองนิ้วดิ นี่ เป็นไง อยู่มอไหนขึ้นมอไหนแล้วปีนี้
มหนึ่ง
มหนึ่งหรือมสาม
มสามก็ได้ จบแล้วดี
จบเร็วดีใช่ไหม เด็กโคงก็เด็ก
นี่
นี่ ลอยไปลอยไป อันนี้ไม่ลอยกับเขาอ่ะ ลอยไปลอยไป เย็นสบาย ผลักมาผลักมาผลักมาเออ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็ว มามามา ก็ได้แค่นี้
คลิปท่องเที่ยวร่มไผ่ไทรย้อยวันนี้ก็กราบลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ช่องหนุ่มพาสัญจรด้วยนะครับ สวัสดีครับ